เอา
ก็อันนี้ก็จะเป็นปิดท้ายนะครับตอน4 โมงเย็น ยินดีด้วยนะครับ รวยๆเฮงๆครับขอบคุณนะครับ ก็จะเป็นคันของพี่เน็กนะลูกค้ารับเจ้าตัว MU-X นะครับ5 โมง 5:15นะส่งท้ายเลยของวันนี้ ก็คันนี้ลูกค้าจ่ายเงินจ่ายอะไรเรียบร้อยตั้งนานแล้วนะเลยได้ป้ายแดง แล้วลูกค้าเพิ่งมารับนะครับพี่เปิ้ลจะขับไอ้บุญยังมา ก็นี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหจองไว้เป็นเดือนแล้วลูกค้าจ่ายเงินไว้ตั้งนานแล้วนะแล้วก็ได้คิวป้ายแดงแล้ว ดีแมนถือสีลูกค้าได้ไหม ดีดีดีมันจะถือสีลูกค้า1896นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเลขสวยมากๆเจ้าตัว MU-X คันนี้เป็นตัว 4x4 นะ ที่พี่เน็กกำลังจะปล่อยวันนี้ โอ้โห ขาวมุกโดโลไมท์สวยมากๆสวยมากๆ อันนี้ทางทีมงานเราก็มารอส่งลูกค้านะ รอถ่ายรูปให้ลูกค้า แต่ที่เห็นเขากำลังเจียจวดจ้าดจวดจ้าดอันนี้คือเข้ามาใช้บริการได้ปกติเลยนะคือเขาเปิดปกติเลย อันนี้น้องแคทก็จะมารอถ่ายรูปให้ น่ารักดี
เห็น
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะบรรยากาศช่วยกันส่งลูกค้า
จะตกลงที่เราโอ้เป็นไทยหนุ่มอย่าง
เป็นคู่ที่น่ารักมากๆพี่เปิ้ล เดี๋ยวขอสักรูปนะครับเดี๋ยวขอสักรูปนะครับ
หนูสั่นหมดแล้วค่ะยังไม่ได้กินข้าว
โอ้มันยังไม่ได้กินข้าวโอเคครับเดี๋ยวจะรีบเลยครับเดี๋ยวจะรีบเปิดครับ1 2ครับ1 2กดไลค์ให้หน่อยครับ ครับโอเคครับ1 2ครับ1 2ครับขอบคุณมากๆนะครับยินดีด้วยนะครับกับรถคันใหม่นะครับได้รถที่สวยมากๆเลย ครับโอเคเน็กส่งลูกค้า
เดี๋ยวให้พี่ส่งรูปไปให้ค่ะ
ได้จ้ะโอเค นะครับ1 2 3
<laughs> มันย่อดูมันย่อ <laughs> ย่อไม่เกรงใจไม่เกรงใจสังขาร <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเน็กรอแคทปริ้นรูปมาให้ลูกค้านาทีเดียวเลย
อ่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งก็ได้ครับรอพร้อมรูปก็ได้ครับแป๊บหนึ่ง
รอก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับรอแป๊บหนึ่งครับประมาณสัก
อันนี้ใส่ข้างหน้าใช่ไหมคะ
1 นาที1นาที
อันนี้ใส่ข้างหน้า
เดี๋ยวมีข้างหน้า เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอพร้อมรูปครับเดี๋ยวน้องมีรูปสวยๆมาให้จะได้รับมอบทีเดียวเลย
รูปก็ได้ เดี๋ยวผมตามหา
เดี๋ยวนี้ใส่พานไว้ก่อนก็ได้ครับใส่พานไว้ก่อนก็ได้
ค่ะใส่ควานไว้ก่อน
ครับผม โอ้ยดีใจด้วยครับดีใจด้วยได้รถใหม่ครับ อันนี้อยู่ที่ไหนครับนี่อยู่นางรองโอ้
อยู่นางรองค่ะ ใช่ค่ะ หนูก็มาตั้งแต่เช้าค่ะไม่ได้ plan อะไรไว้เลยค่ะ <laughs> ใช่
ก็มานั่นเลย สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ครับแล้วทีนี้มีแผนไปเที่ยวไหนครับปีใหม่
อ๋อน่าจะไม่หรอกค่ะเพราะว่าอยู่บ้านดีกว่าค่ะเรากลัวอยู่สบายสบายใช่ค่ะโควิดค่ะ
ไม่ อยากไปผจญกับโควิด <laughs> แล้วของแฟนนี่เป็นเขาอยู่ประเทศไหนฮะ
ออสเตรเลีย
อยู่ออสเตรเลียอ๋อไปกลับบ่อยไหมฮะหรือว่า
ไม่ค่ะช่วงนี้เกษียณแล้วหนูก็ให้มาอยู่บ้านเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่บ้านทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ไม่ได้ทำอะไรค่ะก็มีทำสวนทำอะไรไปเรื่อยค่ะแต่ว่าของแกแกเกษียณใช่ค่ะแกเกษียณแล้ว
ก็ทำเกษตรอะไรปกติ ก็ มีความสุขเลย อ๋อ แล้วแกเป็นอยู่บ้านเราเป็นไงแกชอบไหม
ก็
หรือว่า
ช่วยทำงานทุกอย่างค่ะ
ช่วยทำงานทุกอย่างอ๋อ
ใช่ค่ะ นั่งอยู่เฉยแล้วค่ะแกทำทุกอย่างค่ะนี่ก็รถตอน
อ๋อโอ้ก็เป็นคนเหมือนบ้านเราเลยเนาะ
รอเนี่ยนี่ก็ ใช่ค่ะ
โอ้ยสุดยอดนี่น้องแคทเอารูปมาให้แล้วแคทจ๋าทางนี้จ้ะแคทจ๋า นี่ครับอันนี้ก็
ขอบคุณค่ะร่ำรวยนะคะเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ
อุ้ย สวยมากๆสวยมากๆแคทจ๋า
สวยสวย
แคทมอบดาวเรืองให้ลูกค้าเนี่ย
อ๋อ แล้วลูกค้าจะไปไหว้พระก็บอก
บออ่านวายก็ตัวรถนี่ละ
หรือว่า ไม่ลูก
อันนี้เดี๋ยวจะให้คนที่สวยที่สุดในโชว์รูมนะคือสวยแบบกินกันเฮ้ยแต่ว่าแคทจะสวยน้อยกว่าลูกค้านะ
พี่ก็สวยกว่า
ไม่ลูกค้าสวยกว่าแคทต้องยอมแคทต้องยอม
โอเคลูกค้าสวยกว่า
ครับเอาโอเคแคทจ๋าอวยพรลูกค้าจ้า
ก็ขอให้พี่นะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะได้รถคันนี้ไปนะคะก็พาเงินพาทองเข้าบ้านนะคะแล้วก็
อันนี้น้องกำลังอวยพรลูกค้าอยู่นะ
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะขอบคุณค่ะ
ให้เดินทางปลอดภัย สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวนี้ใส่ข้างหน้าไหม
ได้ข้างหน้าเดี๋ยวให้พี่เน็กเสียบให้เน็ก
เสียค่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว ให้ลูกค้าอธิษฐานอะไรเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เน็กเขาเสียบให้ดีกว่าเราจะวางด้านหน้านะ
เดี๋ยวจะให้ไปเป็นหน้าอธิบาย เดี๋ยวนะไม่ก็ได้ เอาผมก็
ให้ลูกค้าไปก่อน
ไปก็ได้
ให้เรียบร้อยก่อนก่อนไปอธิบาย เราตื่นเต้นตื่นเต้น
เวิร์กมาก
ตื่นเต้น teamwork work ไวไปหมดเลย <laughs> ไม่ใช่ work team นะ18นะ18 18 18 96อันนี้พี่ต่ายก็ไม่ได้เตรียมตัวนะกลับมาจากหาลูกค้าที่สุรินทร์
เก็บ
ก็มานั่นลูกค้าเลย
เนี่ย
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ครับหนึ่งรูปอุ้ยถ่ายคู่กันน่ารักมากเลยกดไลค์ให้หน่อยโอเคโอเคครับโอ้ยน่ารักมากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
ค่ะไม่ทันอีกเรื่อง
Oh, already?
อันนี้ได้รูปเลยได้รูปเลย
Oh, how did I do that? That's brilliant. That's very good. So good.
beautiful beautiful
เลยค่ะ
ครับถึงภาษาอังกฤษไม่ได้แต่เราก็จะเดาเอา
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้เพิ่งติดเสร็จเลยนะวันนี้
พี่บ้านไปที่ไหน
ฮะ
ไปที่ไหนหนูขับมา
โอ้ยไปสบายได้แล้ว ภาษาฝรั่งวันนี้แม่ ไม่หรอกเดี๋ยวลูกค้าก็นั่นเองก็ ให้ภรรยาแปล เดี๋ยว นั่นก็เองแหละ ชาวต่างชาติเขาจะเก่งมากเรื่องนี้ ภาษาอังกฤษได้ไหมคือไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยแหละ แต่ทีนี้เวลาที่เราอธิบายนะเวลาที่เราอธิบายเนี่ยคือถ้าเป็นชาวต่างชาติอันนี้คือยอมรับเลยเขาก็จะ ซาวๆของเขาสักพักหนึ่งอ่ะต่อมันเป็นภาษาไทยก็ช่าง
แกเสร็จแล้วแกศึกษา
ค่ะเอาเดี๋ยวมาค่อยถามพี่ก็ได้ค่ะ
แล้วในส่วนของค่าตัว
ค่ะ
เกียร์ นะครับก็คือ
Y เหรอคะอ๋ออ๋อเอาครับreverse and Y โดดเรา and โอเค easy
ถ้าจะเป็น
มัน
อันนี้ก็คือเดี๋ยวพาไทยมินิพูดภาษา
มันมี cruise control อยู่ใช่ไหมคะ
ไทยแล้วก็เดี๋ยวทาง ภรรยานะครับทางแฟนของคุณพี่เขาเนี่ยก็จะมีการแปลอีกทีหนึ่ง
เหมือนกัน อ๋อแปลง เกียร์ธรรมดาอาจจะ manual แก You can the make on the bottom and you
นางแคทนางแคท
มันจะเป็นตัวดี แต่ถ้าเราจะใช้ในระบบ manual ก็คือดึงลงมาสุดตัวดีใช่ไหมครับ
อ๋อดึงสุดเลยค่ะ
แล้วผลัก เข้าหาตัวเอง
อ๋อ
มันจะเป็นใช่
Manual you put down and you put like this
And then when you're in here,
อันนี้ฟิล์มอย่าเพิ่งติดนะอย่าเพิ่งใช้นะ
ค่ะได้
ตัวฟิล์มเพิ่งติด7 วันเด้อ7 วัน
ได้ค่ะพี่
ครับ โอเคเดี๋ยวยังไงช่วยดูเลยครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับ
We not open the window until 7 days.
Open the window เอออันนี้ฟังได้เฮ้ยจริงๆเราต้องหัดพูดนะเนี่ยจะได้ไม่ลำบากคนอื่นเขา อ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายรอส่งลูกค้าก่อนละกันตอนนี้ก็จะ5:30ใกล้เวลาเลิกงานแล้ว